สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูจักรพงศ์นะครับ จะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการ ปักกิ่ง การปักกิ่งชำนะครับ การปลูกด้วยเมล็ดนะครับ การปลูกด้วยใบ แล้วก็การปลูกด้วยหน่อนะครับ วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ครูได้เตรียมมาวันนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ที่ตักดินนะครับ นะไอ้ตัวนี้ที่ตักดินเขาเรียกว่าที่ตักดินนะครับสองมีดนะครับ เพื่อเอาไว้ นะตกแต่งกิ่งนะครับ เวลาเราตัดกิ่งไม้มานะครับสามกรรไกรนะครับ นะตัดกิ่งไม้มานะครับ ทีนี้มาดู อุปกรณ์นี้อย่างเช่นอันนี้นะครับต้นไม้ เอามาใช้สำหรับปักนะครับ ประเภทหน่อนะครับสอง ประเภทใบนะครับ นี่คือประเภทใบนะครับเรามาปุ๊บนาแล้วครับเราก็ตัดเป็นท่อนเล็ก ๆนะครับนะ อย่างใบ3ใบ4ใบนะครับไม่ได้ขนาดนะครับ4นะครับ ทีนี้ปักชำด้วยกิ่งนะครับ กิ่งไม้นะครับถ้าเราเอา กิ่งอ่อนเกินไปนะครับ มันก็ไม่ดีนะครับนะมันจะไม่ติดถ้าแก่เกินไป มันก็ช้านะครับฉะนั้นเอาพอประมาณนะครับเอาที่สามารถทำได้นะครับ นะผิวของไม้นะครับ คือไม่เข้มเกินแล้วก็ไม่เขียวเกินนะครับ ไม่อ่อนเกินนะครับ ทีนี้แบบปลูกเมล็ด ทีนี้นะครับ นี่แบบปลูกเมล็ดครูได้สั่งมาจากนะจากประเทศนอกนะครับต้นนี้นะครับ นะนักเรียนต้องไปดูนะครับว่ามันไม้อะไรนี่นะครับนะทีนี้ อีกอย่างหนึ่งครับที่ต้องเตรียมนะครับ คือกระถางนะฮะ นี่คือกระถางนะครับ นะ กระถางหรือว่าใช้ถุงก็ได้นะครับ ทีนี้ดิน นะครับครูก็ได้เตรียมดินมานะครับนะดินนี่ครับคืออย่างเช่นว่ามีดินมีขุยมะพร้าวหรือว่า นะใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ดินสำเร็จรูปนะครับ ที่ว่าเอามาใส่ใน เวลาเราปลูกนะครับ อันนี้เวลา ตอนต่อไปนะครับ การเก็บดินนะฮะเอาดินใส่ นะครับ นะเอาดินใส่ นะครับ ใส่ให้เต็มพอประมาณนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาปักนี้ก่อนนะครับ ทีนี้การปักนะครับ เราโคนมันไม่ได้เอาปลายแบบนี้นะครับนะเราปักด้วย โคนนะครับปักเรากดลงไปแล้วก็กด นิดหนึ่งเพื่อให้ต้นมันได้กระชับนะครับ ยึดความแข็งแรงนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับคือวิธีการปักด้วยของใบนะครับ ทีนี้ นักเรียนมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะปักด้วยกิ่งนะครับ เอาดินมานะครับ เอาดินมานะครับทีนี้ การปักด้วยกิ่งนะครับ เราต้องใช้กรรไกร นะครับนักเรียนนะ ทีนี้เราก็ตัดนะครับให้ดูพอประมาณนะครับ ทีนี้นักเรียนดู นะครับ ปักแบบนี้ได้ไหมครับไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องเอา ต้นโคนลงมาคือไอ้ตาของมันนะครับขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับอย่าให้ตาฟ้ำนะครับพยายามปลูกให้ตามันหายขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กดนะครับให้มันแน่น นะเรากดให้มันแน่นนะครับ นะเอาต่อไป นะครับการปลูกด้วยเมล็ดนะเดี๋ยวปลูกด้วยเมล็ด นะครับการปลูกด้วยเมล็ด ทีนี้ เราก็ใส่ดินเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ใส่ดินเหมือนเดิม อัดดินพอประมาณนะครับ นะไม่แน่นเกินนะครับทีนี้ นะเอาเมล็ดมานะครับไม่ยากนะลูกนะถ้าลูกตำต้องฝึก นะไม่ยาก เอาเมล็ดมานะครับปลูกอย่างน้อยนะกระถางละ2 เม็ด หรือว่า3 เม็ดนะครับเพราะว่า เผื่อว่าต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับเราก็ดึงออกนะครับต้นไหนที่สมบูรณ์เราก็ เอาไว้นะครับ นะครับต่อไปนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับลูกนะต่อไป การปลูกด้วยหน่อ นะครับ การปลูกด้วยหน่อนะครับ ใส่ดินพอประมาณนะครับแล้วก็เราก็ใช้นิ้วนะครับกดออกข้างๆนะครับ นิ้วกดข้างๆนะครับกดให้เป็นรูนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็อัดกิ่งลงไปนะครับ กดลงไปนะครับแล้วก็ใช้นิ้วกดนะครับ นะให้โคนมันแน่นนะครับ นะให้โคนมันแน่นนะครับ นะทีนี้ นักเรียนรู้นะครับว่าหนึ่งที่เราต้องเตรียม อุปกรณ์อะไรบ้างนะอย่างเช่นมีด นะพลั่วที่ตักดินนะกรรไกร นะครับกระถางดิน และก็พวกกิ่งไม้ต่างๆที่เรามาปักจำนะครับ นะ จากนั้นเสร็จแล้ว นะครับเราก็รดน้ำนะเรารดน้ำรักษานะครับ ความชื้นนะครับอย่ามันแห้งถ้าแห้งมันรากก็ไม่ออกมานะครับเราพยายามรักษาความชื้นให้เผื่อให้นะครับรากของที่เราปักมันได้กระจายนะครับ นะมันไม่ยากนะครับขอให้นักเรียนนะครับทุกคนนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ นะสามารถเอามานำไปใช้กับชีวิตประจำวันเราได้นะครับ นะเผื่อว่าเราอยากจะปักต้นไม้สวยๆ นะครับปลูกต้นไม้กินเองก็ได้ในกระถางนะครับ นะ นี่คือวิชานะครับ การอาชีพและเทคโนโลยี วงเล็บว่าวิชาเกษตรนะครับ สำหรับครูวันนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจดูคลิปนี้แล้วก็ปฏิบัติตามที่ครูสอนนะครับสวัสดีครับ